สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบนะครับ แล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องตัวนี้นะครับเป็น Casio นะครับ ชื่อรุ่นก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ QV-R หนึ่งร้อย นะครับ กล้องตัวนี้นะครับก็สภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นสีดำนะครับ ก็ริ้วรอยก็น้อยนะครับนะครับ สวยเลยนะครับ จอก็เห็นได้ชัดนะครับ ก็จะมีสายคล้องข้อมือนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตแท้เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ แบตแท้แล้วก็มี memory นะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบหก เมกนะครับ เป็น เอส ดี card นะครับ ก็แถมไปให้นะครับ ใส่เข้าไปก็ใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับ ใส่แบตเตอรี่ก็ดูขั้วดีๆนะครับ แล้วก็ดันให้มันล็อกแบบนี้นะครับ ปิดฝาแบตเตอรี่เข้าแน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดก็คือเปิดตรงนี้นะครับ กด power ขึ้นมาได้เลยครับ ก็ขอแจ้งตำหนิไว้นะครับ ก็จะหน้าเลนบริเวณหน้าเลนนะครับ จะมีรอยขนแมวหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลต่อภาพใดๆนะครับ เป็นที่กระจกชิ้นด้านนอกนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลต่อภาพนะครับ ผมเอาไปลองมาแล้วนะครับนะครับ การซูมเข้าซูมออกก็ทำงานปกตินะครับ ไม่ติดขัดใดๆนะครับนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ปกตินะครับ วิธีการถ่ายนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ ลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดย้ำลงไปนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ก็มาดูที่โหมดถัดไปเลยนะครับ เข้าไปดูว่าจะมีโหมดอะไรบ้างนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราอยู่ที่หน้าหลักอยู่แล้วนะครับ จะเป็นโหมด auto นะครับ โหมด auto นี้นะครับ จะเป็นโหมดที่ถ้าเราหันไปหาวิวนะครับ ก็จะเป็นโหมดถ่ายวิวนะครับ หันไปหาคนก็จะเป็นโหมดถ่ายคนนะครับ ส่วนถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนั้นนะครับ ก็ให้คำเข้าคำว่านี้นะครับ เอฟ เอ็น นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ก็จะเข้ามาที่โหมดตัว P ก่อนนะครับ ในตัว P นี้นะครับ ก็จะสามารถเลื่อนลงมาตั้งค่าต่างๆได้นะครับ พวกบวกลบชดเชยแสงนะครับ พวกโหมดถ่ายเฉดสีต่างๆนะครับ ก็มีโหมด Cloudy ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทนเหลืองๆอุ่นๆนะครับ ก็นิยมใช้ถ่ายอยู่นะครับสำหรับโหมดนี้นะครับนะครับ มันจะอยู่ในโหมด P นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะมีพวกปรับค่า ไอ เอส โอ นะครับ แล้วก็มีพวกเฉดสีต่างๆอีกนะครับ ให้เลือกนะครับ ผมก็จะเข้าที่โหมด P ธรรมดาก่อนนะครับนะครับ ในโหมด P นี้ก็จะสามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้นะครับ ผมจะตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ ซึ่งต่างกับโหมด auto นะครับ ที่จะตั้งได้แค่แฟลช auto แล้วก็ปิดแฟลชนะครับ ก็ถ้าโหมด P นะครับ จะสามารถตั้งค่าเปิดแฟลชไว้ตลอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ นะครับ แฟลชก็ยิงติดปกตินะครับ แล้วก็ทำงานถือว่าชาร์จได้เร็วเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงแฟลชให้ดูเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะพามาดูที่โหมดถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก ถ้าเขาเขียนไว้ก็คือรูรับแสงสำคัญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้อีกนะครับเพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมาตั้งค่าได้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นโหมด S นะครับ โหมด M นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เอาไปตั้งค่าไปปรับโหมดต่างๆดูได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะตั้งไว้ที่โหมดออโต้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะพามาดูการถ่ายวิดีโอครับ ก็เลื่อนด้านล่างได้เลยนะครับ มาตรงกลางนะครับ ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ก็ การถ่ายวิดีโอก็คือกดปุ่มลั่นชัตเตอร์เลยนะครับ กล้องก็จะบันทึกวิดีโอให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ในการบันทึกวิดีโอของกล้องตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ถ้าถ่ายเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ วิดีโอก็จะบันทึกให้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการดูรูปภาพนะครับ ถ้าเราเลื่อนมานะครับ ก็จะสามารถดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบ โพสต์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ ก็สามารถ เข้าไปดูได้นะครับใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปนะครับ เพื่อนๆก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นิดนึงนะครับ ก็ถ้ากล้องเขาเก็บหน้าเลนส์แบบนี้แสดงว่าเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ยังสามารถดูรูปภาพต่อได้อยู่นะครับ จะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์นะครับ นะครับ โอ้ตัวตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นกล้องตัวอื่นน่าจะแตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องตัวนี้ต้องเลื่อนตรงนี้ครับ เลื่อนกลับมาที่โหมดถ่ายรูปนะครับ ก็ถัดมาจะพามาดูคำว่าเมนูนะครับ ก็กดเข้าไปคำว่าเมนูก็จะมีการตั้งค่าพวกต่างๆนะครับ พวกภาพถ่ายแล้วก็จะมีการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ พวกตั้งค่าภาษาตั้งค่าวันที่รีเซ็ตค่าอะไรต่างๆ ก็อยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับเอาไปตั้งค่าดูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบวกลบ ไม่ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการถ่ายมาโครนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดเจน พูดเร็วไปนะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถนะครับเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google นะครับ หรือว่าจะหาดูใน YouTube ก็ได้นะครับ จะมีหลายๆท่านได้รีวิวกล้องตัวนี้ไว้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ